วิชั่นช่อง 66 กับช่อง 88 ครับผมเจริญมันดีเป็นผู้บรรยายครับวันนี้มาดูฟุตบอลกีฬาสนามป้องกันครับ มาแล้วครับตัวนี้ลงมาแล้วครับ แหมโอ้โห กำลังลงมาเดินไปเดินมาอยู่ยังไม่ทำอะไร มาดูเกมกันต่อตอนนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนทีมครับหลังจากทีม หนึ่งพ่ายแพ้ไปแล้วครับทีมธาราวดีนะ มาแล้วก็จะมีตัวที่เด็ดอยู่ตัวหนึ่งครับแหมดูรองเท้าเขาก่อนสวยขนาดไหนฮะตัวนี้ตัวแหมสุดยอดครับนำทีมมาบายครับป้องกัน15อุ๊ย ไอตัวนี้มาแล้วครับแม่ดูรองเท้าซะก่อนฮะเดี๋ยวซูมให้แล้วรองเท้าแงยืน ไม่ได้เล่นนานแหมไม่ได้เล่นเลยแหละว่างั้นเถอะ แหมดูสภาพนี่ยืนตีพุงเหมือนเดิมครับท่าน ยืนโชว์พุงเขานี่บ้าเอามาละเอามาละเอามาละทางโน้นเอามาละยืนนักเลงด้วยไปไงแหมแต่ละ องค์ดูการเล่นเขาก่อนว่าจะเป็นไงดูแล้วกัน จับบอลนี่ดอกบอลยังไม่ขึ้นเลยครับผมนี่บัดเปิดไปทางซ้ายเป็นไงให้มารุดกองหน้าของกพตัวหญิงอะส่งมาให้ไบส่งให้วัชรพลมาที่ บายส่งให้มารุดส่งให้วัชรพลโอ้จะแหวกไปเองโอ้ยิงติดผู้รักษาประตูแหม่โอ้ไม่ทันครับเอาวิ่งครับผมบอลเสียวิ่งตามสิครับวิ่งเลยครับวิ่ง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 เอาวิ่งตามเขาใช้พุงนำหน้าครับ <laughs> วัชรพลเอ้ยวัชรพลกลับมาลูกตำแหน่งโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ฮะหมดแรงแล้วครับพี่ครับนี่ก็เอาบอลผ่านหน้าไปเอาทำไมเล่นล่ะครับผม มาครับบอลมาที่กองหน้าวันนี้ดูตัวนี้โอ้ยิงไม่เข้าเอาอ้อมหลังก็เอาไงดีเราวันนี้เราซูมตัวนี้อย่างเดียวครับผม หัวเราะแล้วก็เดินถอยกลับไม่ช่วยด้วยเป็นไงกูรอใบส่งให้วัชรพลได้บอลอีกแล้วเขาส่งให้มารุดออกซะเอารุดไปเก็บบอลให้หน่อย มาดูฟอร์มกันต่อครับกับตัวกองหน้าตัวความหวังนะกพหรือริมเส้นเรานะวัชรพลสมาร์ทสโมสรสมาร์ทนะซื้อมา จากสโมสรสมาร์ทแวบ แวบยังโดนหลอกอีกเอาไปไงเอาไงเอาเวียนหัวยังไม่ไปแย่งอีกยังอีกเอาโดนหลอกตายเอาตายตายเอาโดนเจหลอกเอาได้บอลแล้วจับบอลทำไงให้มารุดมารุดเล่นไหนหน่อยเขินแก้เขินได้มาจับซ้ายให้ไบพอได้อยู่ออกมาให้ไบส่งให้มารุดจะยิงไหมยิงส่งให้ไบจับบอลไม่ทันโอ้โหบอลออกโดนสกัดไปเอาวิ่งตามเลยลูกวิ่งตามวิ่งตามดูตัวนี้กองกลางตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้แม่ตัวนี้ตัวนี้ เราซูมให้เห็นแล้วเดินคอตกเลย <laughs> กุ้ย โอ้ยบอลตายแล้วเอามาแล้วครับเบอร์10มารุดได้บอลจีส่งให้กันโอ้โหบัดดี้กันดีมากครับส่งให้สุรพิษส่งให้วัชรพลมาส่งให้ไบรท์ป้องกัน15จับบอลสะดุดตลอดมึงอะ ให้สุรพิษส่งให้มารุดยาวว่าออกเหมือนเดิมกูเก็บบอลทุกทีเลยสรุปแล้วให้กูเตะบอลหรือกูเก็บบอลวะเนี่ย เดินคอตกเหมือนเดิมครับวัชรพลเอาไงดีวะไบร์ทเอาไงดีวะเพื่อนเพื่อนเอาไงดีวะยืนดูตา บอลต่อครับเดินเขาก็เดินของเขาเดินไปบอลไม่ได้รอบอลอย่างเดียวส่งมาไบร์ทส่งให้สุรพิษไหม ไบร์ทส่งวัชรพลวัชรพลไม่ได้เขาก็เดินคอตกเหมือนเดิมครับ ไง ไง เรามาดูฝั่งเจริญพันดีมั้งครับโอ้โหตัวนี้ตัว88ตัวความหวัง ก็พอหวังว่าจะชนะเขาหรือเปล่าส่งไปทางขวาไปไงให้วัชรพลด้วยเล่นด้วยกันวันนี้ครับ3เกมลุกฮะ มีไบร์ทฮะป้องกัน15ตามด้วยปลอดภัย7ปลอดภัย6ครับแหมคอนไซล่าสุดแทนปลอดภัย7นะฮะเป็นขังครับปลอดภัย6ครับ ไม่รู้ว่าจะโดนลุมโดนกระทืบหรือเปล่านะส่งมาทางป้องกัน15ยกบอลเข้าไปโอ้โหออกครับผมนึกว่าเข้าโถทุย มาดูต่อครับตัวนี้วัชรพลกับเจริญจะเข้ากันหรือเปล่าเขาเดินก็ เฮ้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 เรียกบอลครับ ยังไงดีวัชรพลได้บอลแล้วออกขวาทางใบยิงแม่ไม่เข้าตัวแล้วเขาก็เดินคอตกเหมือนเดิมครับ มาดูท่าเดินเขาด้วย ไง รอบอล ชะชะถอยหลัง2 3 4 2 3 4ชะชะชะยังยืนดูอยู่ครับ โดนข้ามหัวเข้ามา มาแล้วครับดูเจริญพันดีตัวนี้เบอร์88ตัวความหวังฮะหวังบอลไปไหนไม่รู้ครับ รออยู่วราชพลลง สกัดเอาโดนยิงตุงตะข่าย <laughs> เอาไงดีครับผม แล้วตัวนี้ไปแล้วครับ โอ้โหหลอกนี่ไงสุดยอด ดูตัวนี้ครับแม่หลอก ชวับชุวับ โอ้โหเป็นไงดูตัวนี้ครับแม่เบอร์88โอ้ห้องดึงดึงดึงไม่ให้หลบได้อีกสอง ออกเลยครับผม